สวัสดีทุกคนในทริปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันแต่ว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวเฉยๆนะเพราะทริปนี้ทั้งทริปเนี่ยผมจะใช้กล้องตัวใหม่ของผมนั่นก็คือ Osmo Action 5 Pro โดยไม่ได้ต่อไมค์นอกดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไงมั่งพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลย สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในรถเลย ตอนเนี้ยผมกำลังเดินทางไปที่เขาใหญ่เมื่อตะกี้นะเราจ่ายค่าเข้าอุทยานเขาใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้วคนละ70 บาทก็คือถ้าเราเป็นรถ4ล้อนะก็คนละ70 บาท อันนี้ข้อมูลที่ผมไม่ได้อัปเดตเลยก็คือเมื่อกี้ เจ้าหน้าที่เขาเก็บตังค์เรา70 บาทผมก็บอกแค่70 บาท วันนี้เราจะมาทดสอบตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 กันทุกคนในทริปนี้ทั้งทริปเลยนะผมจะใช้เฉพาะเจ้าตัวกล้องนี้ไม่ใช้อุปกรณ์เสริมอะไรเลยนอกจากขาตั้งอย่างเดียวนะไมค์ตัวนี้ก็เป็นไมค์ของเจ้า DJI Osmo Action 5 เหมือนกันนะตอนเนี้ยผมหันตัวกล้องเข้าที่ฝั่งของตัวผมเองเพราะฉะนั้นนะไมค์2ตัวจะอยู่ด้านหน้านะการรับเสียงจะโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองหันไปฝั่งนี้ดู เราจะทดลองกันให้ดูในหลายๆสถานการณ์แล้วกันนะตอนนี้อยู่ในรถ ผมว่าเสียงน่าจะเข้าแบบโอเคนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากเพราะว่าในรถอ่ะเสียงค่อนข้างเงียบแล้วก็ มันจะเสียงกล้องนิดๆตอนนี้เราอยู่บนเขาใหญ่แล้วทุกคนไปดูบรรยากาศเขาใหญ่กันทุกคนไปดูซิว่าตอนเนี้ยหน้าฝนเนี่ยต้นไม้จะเขียวชอุ่มขนาดไหนแต่เขียวจริงๆเลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ดูสิเขียวอือเลย ไป ค่อยๆขี่ไปทุกคนไม่ต้องรีบร้อน วันนี้วันเสาร์ ขี่ไปเรื่อยๆสบายๆไปเที่ยวเขาใหญ่กันทุกคนไป รถไม่ค่อยเยอะนะ แต่ยังไงทุกคนก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าจะมีพวกทางโค้งอะไรพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะตอนนี้ผมยืดตัวกล้องไปประมาณเกือบสุดแขนนะ ก็เสียงเป็นยังไงบ้างก็ลองฟังดูแล้วกันนะอันนี้เราหันตัวไมค์2ตัวที่อยู่ตรงคำว่า Action 5 Pro ไปด้านหน้านะ เพราะฉะนั้นการรับเสียงอาจจะเบานิดนึงแต่ไม่เป็นไร โค้งแล้วค่อยๆโค้ง สบายๆ ตรงนี้ไม่น่าจะสบายเท่าไหร่ เพราะว่าโค้งเยอะนิดนึง แต่ก็โอเคได้อยู่ ไปเดี๋ยวขี่รถก่อนทุกคน ไปดูซิว่าในทริปนี้เราจะใช้เจ้า DJI Osmo Action 5 ทำอะไรบ้างนะ ทั้งทริปเลยทุกคน ไป เรามาถึงที่เที่ยวที่แรกแล้วสำหรับเขาใหญ่ในทริปนี้ โดยกล้อง DJI Action 5 Pro ตัวนี้ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลย โอ้โห ลมเย็นมากอะ
ว้าว
ตอนนี้ข้างนอกถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวผมดูซิ กี่องศา 26 องศา โคตรเย็นเลย ตรงนี้ก็คือทุ่งโปร่งกวางโห แดดดีมาก ดูสิ ลมเย็นมากเลย ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอในโหมดRock Steady นะ 2.7K 50 frame rate นะ แล้วก็ เสียงเราใช้เสียงจากกล้อง DJI Osmo Action 5 ตัวนี้เลย การตัดเสียงเป็นแบบมาตรฐานนะ ตอนนี้ลมพัดแรงมาก เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็คือห่วงโซ่อาหารนะ นี่คือเป็นป้ายของเขา ทุ่งหญ้าสำคัญอย่างไรเขาก็อธิบายไปว่าทุ่งหญ้าสำคัญยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ โอ้ แดดดีมากเลยอะ อากาศไม่ค่อยร้อนนะ ถือว่าดีเลย ตรงนู้นเห็นไหม นี่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นโป่งนะ โป่งก็คือเป็นดินที่สัตว์เขามากินเพื่อให้มีแร่ธาตุ เพราะบางทีเขากินแต่หญ้าเขาขาดแร่ธาตุไง เราก็แวะดูเผื่อเราจะเห็นสัตว์สักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปแอบดูกัน พื้นที่เขาก็มีที่จอดรถนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็จะมีแค่ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ เขาใหญ่ ทุ่งโป่งกวางเขาเรียกว่าทุ่งโป่งกวาง แต่ตรงเนี้ยไม่ได้มีป้ายบอกอะไรเลยว่าเป็นทุ่งโป่งกวางนะ ก็ต้องไปหา ใน Google เอา บรรยากาศก็โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงในวิดีโอแล้วกันว่าเสียงอ่ะจะชัดมากน้อยแค่ไหน ตอนเนี้ยเสียงลมเนี่ยมาจากลมมาจากด้านหลังนะ ไม่รู้เสียงเป็นยังไงบ้าง แต่ผมว่าน่าจะรับเสียงได้ดีเหมือนกันนะ น่าจะโอเคอยู่แหละ พื้นที่มีแค่นี้เองไม่รู้จะเดินไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะ เที่ยวธรรมชาติมีที่เที่ยวให้เยอะ แต่ผมคงไม่ได้ไปน้ำตกนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ ตอนนี้เรายังอยู่ตรงทุ่งโป่งกวางอยู่นะ พี่เขาบอกว่ามีช้างด้วยเดี๋ยวช้างมันจะออกมา
ว้าว
แถวๆนี้เลย เมื่อกี้ช้างมาจากทางไหนครับ ช้างมาจากทางนู้น นู่นมาช้างมาจากทางนู้น แล้วพี่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโผล่มาแถวๆนี้ ดูซิเราจะมีโอกาสได้เห็น ช้างจริงๆไหมอ่ะ รอดูก่อนรอดูก่อนนี่ รถจอดรอดูอันนี้รถเขาจอดรอดูเหรอครับใช่เฮ้ยจริงป่ะพี่โอ้นี่รถเขาจอดรอดูกันเต็มเลยนะเรามาจังหวะดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูซิจะเห็นไหม หลังจากที่รอมาเกือบ1 ชั่วโมง เรายังไม่เห็นคุณช้างออกมาเลย เรามูฟดีกว่า เดี๋ยวไปที่เที่ยวที่ต่อไป ที่นี่เขาบอกว่า เป็นอ่างเก็บน้ำด้วยนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยอ่างเก็บน้ำที่เขาใหญ่เนี่ยจะสวยแล้วก็ใหญ่โตมากขนาดไหนผมไม่เคยแวะเลยนะเพิ่งมาเที่ยวเขาใหญ่ อันนี้จะลองแวะให้ทุกคนดูไป น้ำอะไรตอนนี้เรามาแวะอีกที่หนึ่งแล้วอ่างเก็บน้ำเขาใหญ่น้องๆก็บอกว่าอ่างเก็บน้ำเขาใหญ่ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ทดสอบไมค์ไปด้วยในตัว เดี๋ยวบอกก่อนเมื่อตะกี้ เราไม่ได้เห็นช้างนะเพราะว่าเรารอมาเกือบชั่วโมงแล้วแต่ช้างยังไม่มาเราก็เลยมาที่นี่ พอเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นกัน วันนี้วันเสาร์รถไม่ค่อยเยอะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะเพราะว่าเขามีป้ายตรงนู้นป้ายเขียนว่าเขาใหญ่ ให้เรามาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวไปดูซิ ในน้ำมีปลาไหม น้องๆในน้ำมีปลาไหม
ผมคิดว่ามี
จริงเหรอ
มีครับ
ไหนพาพี่ไปดูหน่อยสิ ไหน
ว่าตอนนี้อาจจะไม่เห็นว่ามันรอ
อ๋อน้องทักทายกล้องหน่อยสิน้องน้องมาจากไหนอ่ะ
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้ที่เดียวกันเลย โอเคนี่ อ่างเก็บน้ำที่เขาใหญ่นะแต่เราไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร บรรยากาศก็ประมาณนี้ คนไม่ค่อยเยอะ เห็นคนอยู่ประมาณนี้เอง มีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงนู้น ตอนนี้อากาศน่าจะประมาณ20กว่าองศาเอง เย็นมากเลยอะแต่แดดแรงนะนี่ดูสิ แดดแรงมาก เป็นไงบ้างไมค์ชัดไหมโอ้โหนี่ลมแบบพัดแรงมากเลยนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาถ่ายรูปนะดูสิเขาถ่ายรูปกันหมดเลยเนี่ย เราไปถ่ายรูปบ้างดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงเขาใหญ่อีกฝั่งนึงแล้วฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่เราจะขึ้นมาจากทางสระบุรีนะ ก่อนที่เราจะออกจากตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ถ้าใครมาก็แล้วแต่เนี่ยมาแวะสักการะท่านได้นะเมื่อกี้ผมไม่ได้แวะแต่ผมยกมือไหว้ท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคุ้มครองให้เราเดินทางปลอดภัยฝั่งนี้สังเกตดูสิจะคึกคักกว่าฝั่งนครนายกนะฝั่งนครนายกเนี่ยขึ้นเขาใหญ่ที่แทบไม่รู้เลย โอ้มีคณะทัวร์ด้วย เดี๋ยวรอคณะทัวร์เดินผ่านไปก่อน ไปเราไปกันต่อทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวกำปั่น ที่เขาใหญ่ คนแม่ง1,800,000เลย ดูดิที่จอดรถเต็มเลยอะ ไม่ใช่ที่จอดรถเต็มดิรถเต็มเลยอะ ไม่รู้เราได้จองไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันเราได้จองไว้ไหม อ้าวเหรอเราจะมีที่นั่งไหมเนี่ย แค่ดูจากจำนวนรถก็โหมหาศาลแล้วเนี่ย เนี่ยเราได้โต๊ะแล้ว
Yes!
อ๋อโต๊ะเดียวไม่พอเราต้องนั่ง2โต๊ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน นี่ผมนั่งฝั่งนี้ดีกว่า วิวดี ผมชอบดูภาพวาด ผมไม่ชอบดูคน เดี๋ยวเราสั่งอาหารกินกันก่อน ให้ดูบรรยากาศ
เอาข้าวไปหนึ่งข้าวหมดยัง
อีกโหลนึง
หมดแล้ว
ยังไม่มา อยากกินกุ้งแต่ไม่อยากกินไข่
อิ่มเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาแก๊งใหญ่กัน 4,050 บาท
ว้าว
มากัน10กว่าคนก็เฉลี่ยกันคนละประมาณ300กว่าบาทก็ไม่ถือว่าแพงนะก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันปะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางลงนะเราก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ เมื่อกี้เกือบไม่ได้ที่จอดรถซะแล้ว กับข้าวอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมเออดีมากอร่อยก็ร้านเขาก็ภูมิใจ
อร่อยครับ
ถึงที่พักของเรากันแล้วนี่ที่นี่เขาใหญ่ชื่อว่าอะไรวะเนี่ย The Millionaire เขาใหญ่ เป็นพูลวิลล่านะที่เขาที่มีคนมาซื้อไว้แล้วก็ให้เราเนี่ย มาเช่าพัก เป็นโครงการใหม่เลยนะ เมื่อกี้ลองเข้าไปสำรวจบ้านดูโคตรดีจริงๆ คือไอดีหมายความว่าแบบวิธีการตกแต่งของเขานะถือว่าโอเคเลยแหละ แต่ละหลังเมื่อกี้ลองถาม พี่เจ้าหน้าที่เขาดูนะ แต่ละหลังมีเจ้าของคนละคนกัน ของที่เราพักเนี่ยเป็นของ K2 นะเขาแต่งเป็นแบบ K2 แต่เราไม่แน่ใจนะว่าเกี่ยวอะไรกับ อุปกรณ์เดินป่าหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเต็มทุกหลังเลยเห็นไหม นี่ยาวไปถึงนู่นเลย ฝั่งนี้จะเป็นโครงการ ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ นี่ก็มีเขาก็ต้องจะเข้ามาแล้วแต่หลังนี้ไม่มีสไลเดอร์นะ เห็นไหม มีแกะด้วยใช่ไหมใช่แกะไหมครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมี surfboard ด้วย ดูสิ
นี่เด็กมานะ
อ๋อเนี่ยไว้ให้เด็กๆเล่น
รถมาหลายคันนะครับ
ของผมเหรอ
เนี่ยหลังเนี้ย
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันครับเธอน่าจะมาแล้ว อันนี้ จะเป็นหลังของเรา หลังของเรานี่มีสไลเดอร์ มีปลาโลมาด้วยเห็นไหม K2 Pool Villa เห็นไหมล่ะ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับ K2 หรือเปล่านะ อ้าวนี่หลังแรกมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เขาบอกว่าเต็มเลยวันเนี้ย เดี๋ยวจะพา เดินไปดูถึงด้านในเลยมีไม่กี่หลัง เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากอันนี้ LS Pool Villa เขาใหญ่อันนี้ชื่อว่า LS หลังแรกไม่มีชื่อ K2 LS หลังนี้ไม่มีสไลเดอร์แต่หลังนี้มี เหมือนของเราเลยแต่ไม่มีปลาโลมา โห เดินขึ้นก็เหนื่อยนะเนี่ย หลังนี้ไม่มีชื่อ หลังนี้ก็ไม่มีชื่ออ่ะมีนี่ ชื่อว่าอะไร โซนเขาใหญ่ แต่หลังนี้พิเศษหน่อย มีที่ชาร์จไอ้นี่ด้วยที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วย อันนี้อ่านไม่ออก มาลายาพูวิลล่า โซนนี้ก็คือจะมีสองฝั่งนะมีฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ที่จอดรถในบ้านนะมีสองคันแล้วนอกนั้นต้องมาจอดข้างนอกกัน ด้านหลังก็จะเป็น สวนเขาเรียกว่าไร่สิเหมือนไร่ข้าวโพดนะ อู้ แดดร้อนใช้ได้เลย นี่ เราเหมือนเดินขึ้นเขามาเลยอ่ะ อ๋อ ไป เดินกลับไปดีกว่า เดี๋ยวนับให้ดูก่อนว่ามีกี่หลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12น่าจะมีประมาณ12หลังนะ โอ้ยเหนื่อย เขาบอกว่าขึ้นที่สูงอากาศเบาบางเลยเหนื่อย เดี๋ยวพาไปดูสไลเดอร์ชัดๆ นี่สไลเดอร์ทุกคนเห็นไหม อันนี้สมาชิกของเรา เมื่อกี้เห็นสไลเดอร์มาแล้วคราวนี้ เราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ว่า K2 Pool Villa เขาใหญ่เนี่ยโครงการ millionaire เขาใหญ่ บ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนี่เปิดประตูมา ด้านล่างจะมีห้องนอน1ห้อง โต๊ะพูลแล้วก็นี่คาราโอเกะ นี่ฝั่งนู้นด้านนอกนะก็มี ห้องพักด้วย ห้องพักเยอะดีเว้ยตู้เย็นมาเลยมาเริ่มเทิมเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นครัว เตรียมอาหารได้ด้วย ไปขึ้นไปดูข้างบนกันเอา เห็นไหมดูพื้นสิโอ้โห ใหม่กิ๊กเลย ห้องอื่นๆมีคนเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องที่เรานอนกัน K2 Pool Villa เป็นห้องเพดานสูงนะเนี่ยทำให้พื้นที่ตรงนี้ มันโปร่งมากเลยแอร์ทั้งหลังแต่ตอนนี้แอร์ยังไม่ถึง มีห้องนอนที่เป็นอยู่ในที่ตัวอาคารนะคือบ้านเนี่ย4ห้อง มีห้องน้ำบน1ข้างล่าง1แล้วก็ห้องนอนด้านนอกอีก1อันนี้ห้องนอนเบอร์1นี่จะเป็นห้องเดียวเลย ที่มีห้องน้ำอยู่ สวยงามมาก ทุกอย่างใหม่กิ๊กเลยอ่ะ อันนี้ของของเขาที่เขาเตรียมไว้ให้มีผู้ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวไดร์เป่าผม ทั่วไปนะ แล้วก็ห้องน้ำนี่หรูหรามากเลยนะ ชอบมากเลยตรงกระจกเนี่ย เป็น shower เดี๋ยวให้ดูตรงกระจกดีกว่า นี่ปุ่มนี้ ปึ๊บ โคตรเท่อะ โอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก ชอบชอบปิดประหยัดไฟ เป็นระบบสัมผัส โคตรเท่เลยทุกคน K2 Pool Villa นับมาจากด้านนอก ด้านขวามือหลังที่2นะ เป็นห้องพักที่ดีเลยแต่ผมเชื่อว่าห้องพักบ้านพักที่เนี่ยในทุกๆหลังเนี่ยจะตกแต่งสไตล์คล้ายๆกันนะอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่ไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ถ้ามาพักที่ K2 Pool Villa แล้วอยากมีห้องน้ำส่วนตัว ห้องนี้ห้อง bedroom 1โอเค เราออกจากที่พักมาแล้วตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่ที่เขาใหญ่กันนั่นก็คือชูก้าเวียคาเฟ่ อยู่ใกล้ๆที่พักเราเลย ไปดูซิว่าจะมีอะไรกินมั่ง โอ้วิวสวยน่าดูเลยเนอะ แก๊ง สงสัยแก๊งเมื่อคืน hang out เยอะไปหน่อย สภาพแต่ละคนไม่เหมือนเดิมแล้ว ดูสิ สภาพพื้นที่โอเคมากเลยนะ ข้างล่างเป็นพื้นที่ของเขาด้วยใช่ไหมนะ โอ้สวยสวยจัง ตอนแรกคิดว่าพื้นที่มัน เล็กๆนะเนี่ย ดูสิ แดดดีๆน่าจะไปถ่ายรูปนะ
ลมเย็นด้วย
ใช่ใช่ ไป เข้าไปข้างในดีกว่า ไปดูซิมีอะไรกินมั่ง
เชื่อผมดิว่าไม่มี acting ตอนนี้
แม็กที่นี่กรี๊ดไม่ได้นะ
คนไม่ค่อยมีเลย วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็ไม่เช้า ประมาณ 11:30 ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะกินอะไรที่นี่กัน เป็นคาเฟ่สไตล์ออร์แกนิกนะ นี่มีผักขายด้วย มีไอติมแล้วก็เป็นพวกเค้ก ระหว่างรอพวกเด็กๆเขาสั่งคาเฟ่กาแฟกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า ไปดูซิข้างบนวิวเป็นยังไงมั่ง ไปขึ้นข้างบนกัน โอ้บันไดวนนี่แคบจังเลยเด้อ อ๋อข้างบนเป็น open air ข้างล่างเป็นแอร์ข้างบนเปิดโล่งนะ อุ้ยลมเย็นมากเลยอะข้างบน ดูดิ วิวก็ดีนะ โอ้ วิวโคตรสวยเลยทุกคน ดูดิ แล้วก็มีด้านหลัง ก็จะเป็น พื้นที่ที่ไว้นั่งกินกาแฟ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น ตรงนู้นเหมือนเป็นเขาวงกตเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราซูมให้ดู เห็นไหมนะเขาวงกต เราขึ้นบันไดวนฝั่งนู้นแล้วก็ มาลงทางลาดฝั่งนี้กันไป อ้าว ทางนี้มันไปไหนไม่ได้นี่หว่า ปิดใช่ไหม เขาไม่ให้ข้าม
ข้ามแล้วพี่
ไปฝั่งนู้นเขาปิดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นไปทางเดิมแล้วเดินลงบันไดวนกัน
ไปกันต่อเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูคาเฟ่นะครับก็ถ่ายผมได้ปะถ่ายได้ไหม
อ้าวผมถ่ายอยู่
ถ่ายได้ปะ ถ่ายผมได้ไหม
อ้าวถ่ายได้สิ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะครับ สนุกสนานมากนะครับ อากาศดีมากเลยเข้าหน้าหนาวแล้ว ไปกันต่อ
ไปลงข้างล่างดีกว่า ไปหากาแฟกินแต่เราไม่ได้กินกาแฟดิ หาชากินดีกว่า โอ้ยังสักกันไม่เสร็จเลยเว้ย โอ้รอนานมากนี่ได้มาแล้ว ชาเขียวเขาเรียกว่า green tea green tea มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย Sugar Via Green Tea เป็นชามัทฉะนะโหโคตรเข้มเลย เป็น signature ของที่นี่เขาใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาล สำหรับผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อยกินมัทฉะนะ ไป ดูซิว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไปทุกคน ตามคาดเลยทุกคน ไร่สุวรรณข้าวโพดหวานกับน้ำนมข้าวโพด คนเพียบเลย คนเยอะจริงๆ ตอนเนี้ย บ่ายโมงแต่ผมมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงครึ่ง น้ำนมข้าวโพดขายอีกทีหนึ่งบ่ายโมงครึ่ง รอชั่วโมงหนึ่งไม่ไหวแล้ว ก็เลยไม่ได้รอ ที่เที่ยวนี้เป็นที่เที่ยว สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะก็คือข้าวโพดหวานไร่สุวรรณแต่เราไม่ได้ข้าวโพดมาก็ได้เป็น นี่เป็นหมี่โคราชกับของฝากเล็กๆน้อยๆนะ ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้ DJI Osmo Action 5 ตัวนี้ในการทำคลิปนะ ไม่ได้ต่อไมค์นอกเลย การตัดเสียงรบกวนใช้เสียการตัดเสียงรบกวนแบบมาตรฐานนะทุกคน ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาดูแล้วกันว่าเหมาะสมกับการใช้งานไหมหรือต้องต่อไมค์นอก โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะใครใช่ก็ช่วยกดแชร์เอ้ยไม่ใช่สิโทษที ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วอากาศร้อนใช้ได้เลยนะเนี่ยทริปนี้เป็นทริปที่เราทดลองกล้อง DJI Osmo Action 5 นะอย่างที่บอกไปเป็นยังไงบ้างก็ฝากไว้พิจารณาด้วยแล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพก่อนอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปถัดๆไปของเราด้วยนะครับ